ดอกไม้ใบตอง สิบ แบบค่ะ กรวยดอกไม้ธูปเทียนสำหรับไหว้ครูนะคะ พับใบตองชิ้นที่หนึ่งให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นนำไปสวมเข้ากับใบตองชิ้นที่สองนะคะ แล้วม้วนเป็นกรวยใบตองค่ะ เก็บชายใบตองแบบนี้นะคะ แล้วสอดม้วนลงไปในกรวย ไม่ต้องใช้ไม้กลัดนะคะ ส่วนเกินส่วนที่เหลือเราก็ตัดออก จากนั้นนำดอกไม้ธูปเทียนที่เราจัดไว้แล้ว นำมาประดับตกแต่งลงในกรวยค่ะ ก็ห้าเกลียวค่ะ ใช้ใบตองทั้งหมดห้าแผ่น วางเหลื่อมซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วม้วนให้เป็นกรวย จากนั้นจับจีบกรวยทั้งหมด ห้าริ้ว โดยวางช่องไฟให้มีระยะที่สม่ำเสมอกันนะคะ ตัดตัดตกแต่งปากกรวยส่วนเกินออกก็จะได้เป็นกรวยห้าเกลียวแบบนี้ค่ะ กรวยดอกไม้ไหว้ครู ใช้ใบตองสองแผ่นประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วม้วนให้เป็นกรวยค่ะ อ่า เก็บชายใบตองมา เสร็จแล้วนำไม้กลัดค่ะที่เราเสียบด้วยดอกไม้ที่ตกแต่งไว้แล้วนะคะ และตัดตกแต่งปากกรวยออกไป จัดดอกไม้ธูปเทียนลงไปในกรวยค่ะ ก็จะได้เป็นกรวยดอกไม้ไหว้ครูแบบนี้นะคะ
ชมการประดิษฐ์กรวยดอกไม้ใบตองแบบสร้างสรรค์ค่ะ ใช้ใบตองขนาดกว้าง แปด นิ้วยาว แปด นิ้วค่ะ จับจีบใบตองให้ได้ประมาณ แปดถึงสิบ จีบนะคะ และรีดให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พับทบครึ่งเข้าไปแบบนี้นะคะ เรียงจีบให้เป็นระเบียบแล้วใช้เข็มด้ายค่ะ เย็บยึดไว้ ม้วนชายใบตองในส่วนที่เหลือนะคะ ให้เป็นกรวย แล้วใช้เข็มด้ายค่ะ เย็บยึดติดกันไว้นะคะ ถ้าปลายกรวยยาวเกินไปแล้วก็สามารถตัดตกแต่งได้และจัดดอกไม้ลงไปแบบนี้ค่ะ
กรวยดอกลีลาวดีนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ พับใบตอง ให้มีลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับให้เป็นสี่ทบ จากนั้นม้วนชายลงมาแบบนี้ค่ะ ม้วนลงมาสองชั้นนะคะ เก็บไปไว้ข้างหลังแบบนี้ แล้วใช้ไม้กลัดค่ะ เห็นได้ว่ามีช่องสำหรับสอดดอกไม้อยู่สองช่องนะคะ ก็จัดตกแต่งดอกลีลาวดีลงไปแบบนี้นะคะ ง่ายๆจากใบทับทิมสยามค่ะ ตัดใบทับทิมสยามออกแบบนี้ แล้วม้วนกลับมา สอดเข้าไปค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ สอดขึ้นไปแบบนี้ แล้วนำดอกไม้ที่เราต้องการตกแต่งลงไปในกรวยค่ะ กรวยสามเกลียวค่ะ
ไปออกใช้ใบตองทั้งหมดสามแผ่นแล้วกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะแล้วม้วนบังคับกรวยให้มีลักษณะเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
ใช้ใบตองสามแผ่นนะคะประกบกันโดยวางเหลื่อมซ้อนกัน
จากนั้นจับจีบทั้งสามจีบนะคะให้มีช่องไฟ
จากนั้นม้วนให้เป็นกรวยและเก็บ ริ้วกรวยนะคะวางช่องไฟให้สม่ำเสมอกัน
ที่เท่ากันนะคะ กรวยออกข้อเก็บรายละเอียดส่วนของปากกรวยค่ะปากกรวยของเราค่ะ
ตัดตกแต่งปากกรวยและถักเปีย ให้เป็นรัดข้อแล้วก็นำมาสวมเข้ากับกรวยค่ะ
กรวยสำหรับตกแต่งดอกไม้
กรวยจากใบทับทิมสยามค่ะ ม้วนใบทับทิมสยามให้มีลักษณะเป็นกรวยแบบนี้นะคะ และตัดตกแต่งออกไปแบบนี้ จากนั้น นำทั้งหมดสี่ชิ้นมาประกอบเข้าด้วยกันค่ะ อ่ะ ม้วนเก็บตกแต่งเข้าไปแบบนี้นะคะ ม้วนเป็นกรวยอีกชิ้นมาสวมเข้าไปส่วนท้ายค่ะ เก็บตกแต่งด้วยตะขาบแบบฟันปลาและตะและตะขาบนมสาวแบนค่ะ
กรวยใบตองสำหรับใส่ดอกไม้ค่ะ ใช้ใบตองสองแผ่นประกบกันแบบนี้นะคะ มุมใบตองให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ และพับทบใบตองฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นม้วนเข้าหากันให้เป็นลักษณะเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ นำไม้มากลัดไว้นะคะ ต่อมาจะทำเป็นโบเล็กๆ น่ารักน่ารักสำหรับตกแต่งจากใบเตยลายนะคะ เสร็จแล้วไปประดับเข้ากับตรงไม้กลัดค่ะ เพิ่มรายละเอียดให้กับกรวยใบตองของเรา แล้วประดับดอกไม้ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กรวยดอกไม้ไหว้พระประดับดอกมะพร้าวนะคะ มาชมขั้นตอนการทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะม้วนกรวยนะคะ ก็จะม้วนเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ โดยใช้ใบตองความกว้างประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ยาว หก นิ้ว จากนั้นเราก็ตัดส่วนเกินออกแบบนี้นะคะ โดยเหลือริมใบตองไว้ประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะ ทำทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ นั้นนำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบเข้าด้วยกันค่ะ โดยยึดด้วยแม็กนะคะ หรือจะใช้เข็มเย็บก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อความรวดเร็วก็จะใช้แม็กค่ะเย็บไปเลยค่ะ ก็ยึดไว้ให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นก็รวบส่วนท้ายเข้ามาประกบติดเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ยึดให้แน่นอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดส่วนเกินของปากกรวยออกนะคะ ต่อมาเราจะตกแต่งปากกรวยด้วยกลีบเล็บครุฑนะคะ ก็จะพับเป็นกลีบเล็บครุฑค่ะ และใช้แม็กนะคะ กดไปเลยค่ะ ท่านใดที่ไม่อยากใช้แม็กก็สามารถใช้เข็มได้นะคะ เย็บก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ทำเพื่อความรวดเร็ว ก็จะเก็บรายละเอียดด้วยตัวตะขาบสานจากใบมะพร้าวนะคะ ต่อมาเรามาจัดกรวยกันค่ะ อันนี้ก็เสริมด้วยดอกไม้ประดิษฐ์ เสียบดอกรักและดอกพุดนะคะ คั่นไปด้วยกัน นี้ทำอยู่ประมาณแปดเส้นนะคะ ข้างในกรวยก็จะใส่โอเอซิสนะคะ แล้วก็รองพื้นด้วยใบไม้ค่ะ จากนั้นเราก็นำดอกมะพร้าวนะคะมาประดับค่ะ แล้วก็ประดับด้วยดอกรักและดอกพุดที่เราประดิษฐ์ไว้ก็จะได้กรวย